เออ
อันนั้นงูนี่มันแห้งเลยเด็ก
ควันใหญ่ว่ะ
สอดไปแนวใด มันได้
มันจะก่อตัวเป็นฝนแล้วนะนั่นนะ
เทิงคุณบ่
เทิงแล้วขอย่านไว้
มันจะก่อตัวครึ้มฝนนะ ควันไฟไหม้มันจะก่อตัวเป็นฝนแล้ว
ไหลบ่น้ำเราไปเบิ่งดู
ยันบ่
กูเล่นนี้แล้วได้กูระยานได้
มันจะก่อตัวเป็นก้อนเมฆเป็นฝนนั่นนะควันไฟไหม้นะ
ไฟไหม้แล้วเขาจุด
มันฉียศเออคือว่าลายแน่ติ
ว่าเบ่งอะไรรอเหนียวอะนะ
โอ้
จะไปไปเบ่งเฮ็ดหยังเบ่งไปเบ่งมาเดี๋ยวก็อย่างอื่นเลยสิออกนี่
อันนี้เราเบ่งเบ่งเอ๊ะ เอ๊ะอยู่
หยก
ดีว่า
ไม่จิจักเบ่งเห็นพี่จัง
ไม่ต้องไปรีบเร่งมันดอกเวลาปวดเหี่ยวมันสิออกก็ปล่อยธรรมชาติอย่าไปเบ่งมันปล่อยธรรมชาติให้มันเหี่ยวอย่าไปตื่นเต้นคันตื่นเต้นแล้วมันสิบ่เหี่ยว
อืม
คันอยู่กับหมอนะหมอเขาสิว่าให้ ข่อยนี่บ่จำได้ไปหาหมอนี่เหี่ยวบ่ออกเนี่ยเขายังเว้าให้เลยเขาบอกบ่ต้องเบ่งปล่อยธรรมชาติ
อันนี้ไปนั่งอยู่บ่ออกบ่จักแน่เว้าแล้วสิเบ่งมันยัง
มันออก ออกไหนออกออก
แต่เกียงนอก
นี่
ว่านะมันก่อตัวมันก่อตัวเป็นก้อนเมฆแล้วนะ
มามามา